ขอเจริญพร ญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นคนดีด้วยกันทุกๆท่าน ในวันนี้ อาจจะเสนอธรรมะ เกี่ยวกับเรื่อง หมวดของการทำดี และก็ทำชั่ว หัวข้อของธรรมะ มีว่ากัลยาณีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว การที่ทุกคน ทำดี มีวิธีการทำกันอยู่หลายทางด้วยกัน เช่นการไปวัด การทำบุญ การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล การตอบแทนบุญคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายาย และก็ การทำสิ่งที่ดีๆ เช่นช่วยเหลือสังคม และก็ ทำในสิ่งที่ดีๆที่เป็นประโยชน์กับสังคม อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างด้วยกัน วันนี้อาจจะยกเอาแต่เฉพาะ นะพระคุณ นะของผู้มีพระคุณ เช่นบิดามารดา ปู่ย่าตายายเป็นต้น บิดามารดานั้น นะเป็นบุพการี นะของบุตร นะเพราะฉะนั้น เมื่อบิดามารดาเป็นบุพการีคือผู้อุปการะก่อน ผู้ที่เป็นบุตร ก็จะต้องกตัญญูกตเวที คือตอบแทนบุญคุณของท่าน นะไม่ว่าจะ การดูแลท่าน ในยามท่าน เฒ่าชะแลแก่ชรา ยามที่ท่านเจ็บป่วย หรือยามที่ท่าน ปกติของท่านแล้ว ท่านมีอายุมากแล้ว นะคอยดูแลเอาใจใส่ท่าน อย่างน้อยๆที่สุด นะก็จะได้ รู้ให้คนอื่นเขาเห็น ว่าการที่เรากตัญญูกตเวที นะกับบิดามารดานั้น นะเป็นสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้ นะคนทุกคนได้รู้ได้เห็น ว่าการกตัญญูนะกตเวที นะต่อผู้มีพระคุณนั้น อาจจะต้องประพฤติปฏิบัติกันอย่างไร นะไม่ใช่เฉพาะบิดามารดาเท่านั้น ที่มีพระคุณกับเรา ปู่ย่าตายายก็มีพระคุณกับเราเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดไม่มีปู่ไม่มีย่าไม่มีตาไม่มียายแล้ว บิดามารดาของเราก็ไม่สามารถ ที่จะเกิดมาได้แล้วเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ตอบแทนบุญคุณของบิดามารดา เพราะฉะนั้น เราจะต้องตอบแทนบุญคุณ ของผู้ที่เป็นปู่ผู้ที่เป็นย่าผู้ที่เป็นตาผู้ที่เป็นยาย เพราะท่านมีพระคุณมาก่อน ก่อนบิดามารดาของเรา เราผู้เป็นหลานเราจะต้องตอบแทนบุญคุณของท่านด้วย ด้วยการดูแลเอาใจใส่ ยามท่านเจ็บป่วย ยามปกติก็หา ของมาให้ท่านทานบ้าง หาเสื้อผ้าใหม่ๆมาให้ท่านใส่บ้าง และพยายาม อย่าไปขัดใจท่าน ท่านพูดอะไร เราก็เงียบเราก็ฟังไว้แต่เราจะปฏิบัติตามหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับเหตุและก็ผล ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็เท่ากับเราได้มีโอกาส รักษาน้ำใจ ของผู้เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย หรือเป็นบิดามารดาของเราไว้ได้ นะเพราะฉะนั้น ถือว่าบิดามารดาปู่ย่าตายาย นะมีพระคุณกับเรา นะไม่แตกต่างกันอะไรมากมายสักเท่าไหร่หรอก นะเพราะฉะนั้น บิดามารดา หรือปู่ย่าตายายนั้น เราถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ เรียงตามลำดับกันมา เช่นคำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทไว้ในเบื้องต้น ว่ากัลยาณีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง นะทำดีได้ดี นะทำชั่วได้ชั่ว ส่วนการทำชั่วก็อีกเช่นกัน การทำชั่วก็มีอีกหลายวิธีเหมือนกัน นะอย่างเช่นเราผิดศีลทั้งห้าข้อ ไม่ว่าจะเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้า ก็คือถ้าเราไป นะกระทำผิดศีล ก็ถือว่าเราได้ทำสิ่งที่ไม่ดีก็คือสิ่งที่ชั่วนั่นเองเพราะตรงข้ามกับความดี ที่เราได้กระทำมานะเช่นเราฆ่าสัตว์ นะตัดชีวิต นะจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนั้น นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะท่านได้ตรัสไว้ว่า นะการฆ่าไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ นะเมื่อเราฆ่าไปแล้วนะเป็นบาปเพราะทำให้ชีวิตเขาได้ตกล่วงลงไป นะการที่เรา นะจะทำสิ่งที่ไม่ดีคือสิ่งที่ชั่ว นะในข้อที่สอง เช่น นะการลักทรัพย์ หรือข้อที่สองอทินนาทาน นะของเราเราก็รัก นะของคนอื่นก็เช่นเดียวกัน นะของเราเราก็หวงนะคนอื่นก็เป็นเช่นเดียวกับเรา นะถ้าเราไปนำเอาของคนอื่นเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต นะก็เหมือนกัน นะเหมือนกับของของเรา นะถ้าเขามาเอาของของเราไปโดยไม่ได้รับอนุญาต นะเราในจิตในใจของเราจะคิดอย่างไรจะเป็นอย่างไร นะผู้อื่นก็ต้องเป็นเหมือนกับเราเช่นเดียวกัน นะเขาถึงได้บอกว่าให้เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างนี้เป็นต้น ส่วน สิ่งที่ไม่ดีในข้อที่สามคือสิ่งที่ชั่วก็คือการ มาผิดลูกผิดเมียผิดผัว อะไรเนี่ย การที่เราไปผิด นะคือการล่วงละเมิด ไม่ว่าจะเป็นการด้วยกาย ด้วยวาจาอะไรก็แล้วแต่ ถือว่าได้กระทำผิดในสิ่งนั้นๆ เพราะอะไรเพราะคนเรานั้น ลูกใครใครก็รัก เมียใครใครก็รัก ผัวใครใครก็รักเช่นเดียวกัน ถ้าใครมาทำกับตัวเราบ้าง หรือมาทำกับครอบครัวของเราบ้าง นะก็เป็นเหมือนกัน เราก็ต้องคิดโกรธก็ต้องคิดโมโห อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องนะไม่ประพฤติผิด ในกามก็หมายถึง ไม่ว่าจะเป็นลูกเขาเมียใครผัวเขาก็ไปทำไม่ได้ นะถ้าเราไปทำเขาก็จะผิดศีลข้อที่สาม ศีลข้อที่สี่ นะเขาห้าม นะไม่ให้พูดปดไม่ให้พูดส่อเสียดไม่ให้พูดคำหยาบไม่ให้พูดเพ้อเจ้อ เขาไม่ให้เราเป็นคนโกหกนั่นเอง นะถ้าเกิดว่าเรานะพูดปดก็คือการโกหก นะพูดส่อเสียดก็คือการ นะพูดให้เขาเจ็บใจ นะพูดเพ้อเจ้อก็คือพูดพูดเรื่อยไป นะไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไร น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อย่างนี้เป็นต้น ส่วนข้อที่ห้า นะเป็นข้อที่สำคัญมาก ทั้งห้าข้อด้วยกัน คือการที่เราไปเสพของมึนเมาทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสุราเมลัย นะและก็ยาเสพติด ต่างๆมีมากมาย นะถ้าเรานะไปเสพสุราหรือไปดื่มสุราเข้า นะก็จะทำให้สติ ของเรานั้นมีลดน้อยถอยลงไป นะการที่จะเป็นตัวของตัวเองนั้นก็น้อยลง อาจจะทำให้ เราที่เคยไม่กล้าทำอะไรก็จะกล้าทำทุกสิ่งทุกอย่าง แม้นว่าเรา นะดื่มสุราเข้าไปแล้วศีลอีกสี่ข้อ ตั้งแต่ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ นะก็จะทำได้หมดทุกข้อเพราะอะไรเพราะสติเรามีน้อย สติเราไม่มั่นคง เราไม่สามารถที่จะดำรงสติได้ และก็ยาเสพติดก็เช่นเดียวกัน นะเราไปเสพเข้า ก็จะทำให้ประสาทสมอง ทุกส่วนในร่างกายของเรานั้น นะไม่สามารถที่จะเราเคยเป็นคนสมอง ความจำดี ก็จะทำให้ความจำของเราเสื่อม นะก็จะทำให้ผู้ผู้คน ที่อยู่รอบข้าง ไม่ ค่อยไว้ใจเรา นะ ก็ต้องดูคอยสังเกตตัวเรา นะเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่า เราได้ติดยาเสพติด แล้วก็ได้ คนที่เสพยาเสพติดนั้นก็เช่นเดียวกัน เมื่อหาไม่ได้ก็ต้องเที่ยวไปลักเที่ยวไปขโมยของคนอื่นเขา ก็เลยจะทำให้ นะคนอื่นเขาเสียหาย เมื่อคนอื่นเขาเสียหายนะตัวเองก็จะต้องได้รับ ถูกการจองจำ ถ้าเขาแจ้งความดำเนินคดีสามารถจับได้ก็จะติดคุกติดตาราง นะเพราะฉะนั้น อาการที่เราทำชั่ว ในศีลทั้งห้าข้อนั้น นะก็บ่งบอกชี้ให้เราเห็นว่านะถ้าเราอยากนะจะเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอีก นะก็ต้องดำรง ศีลทั้งห้าข้อไว้ ให้มั่นคง นะทั้งห้าข้อก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ นะเพราะฉะนั้น ที่เรา ปรารถนา ที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะต้องรักษาศีลให้ได้ทั้งห้าข้อสถานเดียวเท่านั้น ถ้าเราไม่สามารถรักษาศีลทั้งห้าข้อได้ โอกาสที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ นะก็น้อยนัก เพราะอะไรเพราะสัตว์เดรัจฉานเนี่ย นะไม่สามารถ ที่จะทำบุญทำกุศลได้ แม้แต่เทวดาก็แล้วแต่ เทวดาเองก็ยังอยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะอะไรเพราะเป็นมนุษย์เนี่ยสามารถทำความดี นะทำบุญสร้างกุศล นะส่วนเทวดาไม่สามารถที่จะทำบุญได้ไม่สามารถที่จะสร้างกุศลได้ เพราะอะไรเพราะเทวดา ก็ได้แต่นึกได้แต่คิดเอา นึกอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นคิดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นส่วนมนุษย์เรานี่จะต้องทำอย่างเดียวเท่านั้น สัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกัน ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า อาการทำบุญเขาทำกันอย่างไรทำสิ่งที่ดีๆเขาทำกันอย่างไร ไม่สามารถที่จะ มาลองบอกกับคนอื่นเขาได้ว่า จะไปทำบุญอะไรอย่างเนี้ย ที่เราเคยเห็นกันมานะมากมายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสุนัขแสนรู้ ลิง นกอะไรก็แล้วแต่ แม้แต่แมวแม้แต่สัตว์เดรัจฉานทุกๆชนิดที่ว่าแสนรู้ ก็ไม่สามารถที่จะทำ ในสิ่งที่ดีๆได้ เพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้ นะว่าขณะนี้ว่าตัวเขาเองเขาเป็นอะไร นะเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ตัวเองได้ นะเพราะฉะนั้น การที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานั้น นะยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว นะไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะมายิ่งใหญ่เท่า ดังที่อาตมาได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นนั้นว่า กัลยาณีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว และเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มีโอกาส ได้ฟัง อาการแสดงธรรมในครั้งนี้ ให้โยม ใช้ปัญญาพิจารณาว่า โยมจะเลือกเอาว่าโยมจะปฏิบัติอย่างไรโยมจะประพฤติอย่างไร นะเพราะฉะนั้นโยมประพฤติอย่างไรโยมปฏิบัติอย่างไรโยมก็จะได้อย่างนั้น อันในท้ายที่สุด นะแห่งพระธรรมเทศนานี้ ตัวอาตมาภาพไม่มีสิ่งหนึ่งประการใด ที่จะมอบให้กับ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นคนดีด้วยกันทุกๆท่าน นะก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงช่วยปกปักรักษา ให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นคนดีด้วยกันทุกๆท่าน ให้ได้พบกับความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดที่ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองและก็ทำนองของธรรมแล้วไซ ก็ขอให้สมดังมุ่งมาดดังที่โยมปรารถนาทุกประการ อาตมภาพ แสดงพระธรรมเทศนามา ก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สมเด็จพระบรมศาสดาของข้าพเจ้าตรัสไว้ว่าไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบ ความสุขชนิดนี้สามารถหาได้ในตัวเรานี่เอง ตราบใดที่คนยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่นสิ่งอื่น เขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลย คนได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้น เพื่อล่อให้ตัวเองวิ่งตาม แต่ก็ไม่เคยตามทัน การแสวงหาความสุข โดยปล่อยใจของตนให้ไหลเลื่อนเปื้อน ไปตามอารมณ์ที่ตนปรารถนานั้น เป็นการลงทุนที่มีผลไม่คุ้มเหนื่อย
บทบรรยายธรรมที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงอ่านด้วยพระวิริยะ เพราะทรงตระหนักดีว่าการให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ